ยิ้มสวยฟันใสเริ่มปีใหม่เพิ่มความมั่นใจด้วยการฟอกสีฟัน ก่อนอื่นมาทำความรู้จักการฟอกสีฟันกันก่อนครับ การฟอกสีฟันนะครับเป็นกระบวนการหนึ่งที่ช่วยให้ฟันเนี่ยที่มีสีคล้ำหรือสีเหลืองกลับมาขาวอีกครั้ง โดยใช้แสงและสารฟอกสีฟัน และการกระตุ้นด้วยแสง cool light หรือเลเซอร์ครับ และสาเหตุของฟันเหลืองเกิดจากอะไร ฟันเหลืองเกิดได้จาก 2 ปัจจัย นั่นคือ 1. ปัจจัยภายนอกจากการรับประทานอาหารที่มีสีเข้ม และ 2. ปัจจัยภายใน เช่น การสะสมของสารสีในเนื้อฟัน ตอนที่ฟันกำลังก่อตัว หรือในกรณีที่ฟันตาย และจำเป็นต้องฟอกสีฟันไหม การฟอกสีฟันนะครับเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสีฟัน และรู้สึกไม่มั่นใจในรอยยิ้ม เช่น คนทำงานที่ต้องใช้รอยยิ้มและการติดต่อสื่อสาร ผู้ที่ดื่มชา กาแฟ หรือแอลกอฮอล์เป็นประจำ ผู้ที่สูบบุหรี่จัด ผู้ที่มีฟันเหลืองจากการใช้ยาปฏิชีวนะบางชนิด กลุ่มเหล่านี้อาจจะพิจารณาการฟอกสีฟันเพื่อช่วยให้ฟันดูขาวขึ้น เพิ่มความมั่นใจ และสร้างรอยยิ้มที่สดใสขึ้นครับ การฟอกสีฟันเนี่ยสามารถทำให้ฟันขาวขึ้นได้จริง ผลลัพธ์เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับสีฟันเดิม และการดูแลสุขภาพช่องปากของแต่ละคน โดยปกติแล้วฟันจะขาวขึ้นประมาณ 3-5 เฉด แต่ความแตกต่างจะขึ้นอยู่กับสภาพฟันของแต่ละคนครับ ใช้เวลาฟอกสีฟันครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ 30-45 นาที และคำถามยอดฮิตนะครับ ฟอกสีฟันแล้วเสียวฟันจริงหรือเปล่า หลังการฟอกสีฟันบางคนเนี่ยอาจรู้สึกเสียวฟัน ซึ่งถือเป็นอาการปกติ แต่ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาไปมากในปัจจุบันนะครับทำให้โอกาสเกิดอาการเสียวฟันเนี่ยลดน้อยลง และอาการพวกนี้ครับมักหายไปได้เองในเวลาไม่เกิน 48 ชั่วโมงครับสำหรับผู้ที่สนใจฟอกสีฟันเพื่อเพิ่มความมั่นใจและเสริมรอยยิ้มให้ดูสดใส แนะนำให้เลือกคลินิกที่ได้มาตรฐาน และมีใบอนุญาตถูกต้องครับ สนใจรับบริการที่ ยัวร์สไมล์ Dental Clinic สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ ยัวร์สไมล์ Dental Clinic หรือโทร 063-563-9536 ได้เลยครับ เพราะสุขภาพช่องปากเป็นเรื่องที่สำคัญ